กับ สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับวันนี้จะมาทำแจ่วบองให้ท่านได้ ชมกันเล็กน้อยนะครับตามสไตล์ลูกทุ่ง วิธีการก็คือเอา ปลาร้านะครับมีปลาร้ามีกระเทียมแล้วก็หัวหอมแดงกระชาย น้ำมะขามนะครับแล้วก็ใส่พริกป่นนะครับใส่พริกป่นแล้วก็มาตำนะครับ ตำนะฮะ แล้วก็จิ้มจิ้มกินกับข้าวเหนียวโอ้ยสุดยอดของความอร่อยนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะครับ เที่ยงกว่าๆนี่เดี๋ยวก็ พอไอ้ ข้าวเหนียวสุกเราก็ จิ้มกินกันเต็มที่เรากำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะครับ ข้าวเหนียวแล้วก็ นี่คือปลาร้านะครับ พอเราตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ ใบมะกรูดโรยหน้าหน่อยนึงนะครับนะ เห็นไหมครับ สีสันน่ากินนะครับ อ่า เอาแล้วครับใส่มะกรูดใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ นี่ นี่ ใครที่ชอบมันรสจัดเผ็ดรสจัดก็ใส่พริกไปเยอะๆนะครับพริกป่นนะเยอะๆเลย นะแต่ถ้าใครแบบ <coughs> ไม่ชอบรสมัน จัดเกินไปก็เอาแต่พอดีพอดีนะครับ มีมะเขือมีแตงมีผักชีผักอะไรก็แล้วแต่ที่เอามาจิ้มกินกับ แจ่วบองได้นะครับ ก็ สรรหามาได้เลยนะครับท่านที่อยู่ข้างๆนะครับถ้าชอบท่านชอบ ให้กินอาหารแบบสบายๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ